เหมือนกับว่าวาสนาของคุณวาสนาเนี่ย ทำให้เตรียมการสำหรับการมีนารายาเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการพบรักกับสามี ได้เจอเพื่อนสามี
<laughs>
แล้วก็ได้เจอเพื่อนที่ให้เราทำเกี่ยวกับเรื่องของการเทรด
อืม
แล้วก็นำกระเป๋ามามาทำให้เรารู้และเข้าใจ
ค่ะ
taste หรือว่ารสนิยมของคนยุโรปว่ากระเป๋าแบบไหนคือแบบที่มันขายได้
อืม อืม
มันเหมือนเป็นการที่เราได้สูตรสำเร็จมาแล้ว ก็เลยทำให้ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ ดูแล้วเนี่ยมันมีสูตรสำเร็จที่รอเพื่อที่จะขายได้
พี่ถึงเชื่อคนเคยเคยพูดเสมอว่าในความเลวร้ายอ่ะ มันมีความมันมีช่องประตูของความความ ลัคกี้อยู่นิดหน่อย always นะเพราะฉะนั้นสำหรับนารายาเองอะทุกครั้งที่มีปัญหามันทำให้เราเปิด เจอช่องทางใหม่ๆเสมอนี่อีกอย่างหนึ่งที่คนถามว่าตอนนี้นารายาเองเราคิดว่าเราคิดว่าเราเป็น มือหนึ่งเนาะในการจ่ายงานชาวบ้านเนี่ยเริ่มมาจากการที่พอเราตั้งโรงเย็บแล้วเนี่ยเด็กเย็บสิบห้าคนเนี่ยโอ้โหพอสงกรานต์กลับบ้าน โอ้ย ทำนากลับบ้าน
ค่ะ
เกี่ยวข้าวกลับบ้านเกี่ยวข้าวประมาณปลายปีอย่างเงี้ยเรากำลังขายดีในปลายปีใช่ไหมเป็นเป็น high season ของ ทุกบริษัทเขาจะกลับบ้านอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกเฮ้ยเอาจากไปบ้านแกไหม
อืม
ก็นั่นทำให้เราได้ไอเดียว่าเอาจากไปตั้งบ้านแกไหม จากที่แกนั่งเย็บเอาไปบ้านแกเลยไป แล้วเดี๋ยวฉันหาวิธีส่งให้ทำให้เราหาโลจิสติกก็ไปดูว่าจังหวัดนั้นๆเนี่ยมีโลจิสติกอะไรที่วิ่งมากรุงเทพหรืออย่างเชียงใหม่เนี่ยมีสายมีอะไรบ้างที่เมืองกรุงเทพแล้วก็ติดต่อแล้วให้ไปบ้านเขา แล้วให้เขามาส่งส่งไม่ได้มารถไฟคือบริหารจัดการให้เขาเสร็จแล้วชาวบ้านก็นั่งเย็บอยู่ในบ้านแล้วก็สอนให้เขาแพ็คให้เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
คิว ซี แพ็คขอให้ส่งมาถึง รถไฟหรือขนส่งเดี๋ยวพี่จัดการเองค่ารถเดี๋ยวจ่ายให้เขาก็เขาก็ happy ใช่ไหมคะไม่ต้องทิ้งบ้านละ มันก็ทำให้เราเกิดช่องทางเอ้ยมันก็ดีเนาะ
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ